เซตรวมแบบซาสึเกะครบเซตเลยนะครับผมนี่งานเดียวจบกับซาสึเกะแบบมากันทุกร่างกันเลยทีเดียวเชียวบริเวณฐานก็มีป้ายชื่อนะครับผมแล้วก็ไฟนะครับผมแล้วก็หินที่แตกหลักหักพังนะครับงูมันดะนะครับผมโอ้ที่เลื้อยรอบฐานนะครับนี่เป็นร่างของซาสึเกะสภาวะสองนะครับผมนี่สายฟ้าสีม่วง ปีกรูปมือมองทีไรก็ขนลุกทุกทีชุดนี้ผมชอบที่สุดเลยซาสึเกะใส่ชุดแสงอุษาเนี่ยคือมันเท่มากๆตาเป็นเลือดเพราะใช้เทวีสุริยาเป็นร่างสงครามในภาคนินจานะครับที่มีเนตรสังสาระแล้วก็เป็นวงแหวนแล้วก็พร้อมพันปักษาแล้วก็เหยี่ยวคู่กายนะครับผมแต่เพราะว่าใบหน้าใบนี้มันแอบอ้วนไปนิดนึงมีหัวให้เปลี่ยนเล่นด้วยนะครับนี่ก็เป็นร่างสุดท้ายนะครับของซาสึเกะในภาคโบรุโตะนะครับภาคที่ถูก nerf แม่งทุกอย่างแล้วก็ตรงกลางครับเป็นซูซาโนโอะนะครับมือนี้อ้อมมาถือธนูแบบทิ่มลงไปข้างล่างแล้วก็พร้อมเอฟเฟกต์พาร์ทใสนะครับสวยล้อมรอบหมดเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับผมนี่เป็นแบบนี้ครับมีสายฟ้านะครับอยู่ด้านหลังรอบๆเลยสวยงามเลยทีเดียวเชียวและงานนี้นะครับมันพิเศษคือมันเปิดไฟแล้วมีเสียงเว้ยอยากให้ทุกคนฟังเสียง คือแม่งโคตรเท่เปิดไฟและมีเสียงและมีแค่ สองร้อยแปดสิบแปด ตัวทั่วโลกเท่านั้นที่ชอบซาสึเกะงานนี้คือแบบแนะนำไปเลยนะครับดูได้รอบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีแถมคุรามะกับซูซาโนโอะมาให้ด้วยนะครับน่ารักมากต้องซื้อซาสึเกะเท่านั้นนะถึงจะได้แล้วก็นี่ครับนารูโตะนะครับเอามาตั้งคู่กันโอ้โหแบบงานแบบโคตรจะเดือดเอามาตั้งคู่กันนี่คือแบบโคตรส่งพลังนะครับผมเดี๋ยวเราเอาแบบเสริมๆเข้าไปนะครับนี่เป็นตัวตอนใช้คาถาอัญเชิญเสริมกันให้ครบไปเลยนะครับผมสำหรับงานนารูโตะและซาสึเกะเอามาวางคู่กันแบบนี้แม่งโคตรสวยเลยอ่ะบอกตรง